อาร์เนอร์ สล็อตเปิดใจกรณีเทนไม่พอใจจังหวะเปลี่ยนตัวออก อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือใหญ่หงส์แดง Liverpool ออกมาเผยว่าเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ออกจากสนามเพื่อให้นักเตะได้พักบ้างเพราะโปรแกรมในฤดูกาลนี้ยังอีกยาวนานนักเตะยังกำศึกหนักมาในช่วงซัมเมอร์ซึ่งคอนเนอร์แบดลีย์ควรได้ลงสนามไปเล่นบ้าง
แถม ก็
โดยในเกมพรีเมียร์ลีกที่ Liverpool เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในนาทีที่
มา
เจ็ดสิบสอง เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามและเป็นคอนเนอร์แบดลีย์ที่ได้โอกาสมาลงสนามช่วยทีมแต่ว่าเทนออกอาการไม่พอใจอย่างชัดเจนที่โดนเปลี่ยนตัวออกจนอาร์เนอร์สล็อตต้องเข้าไปเคลียร์ โดยหลังจบเกมอาร์เนอร์สล็อตได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผมเข้าใจว่านักเตะทุกคนอยากเล่นให้ครบ เก้าสิบ นาทีแต่ผมก็ไม่คิดว่านักเตะที่โดนผมจับนั่งสำรองมาตั้งแต่ต้นเกมจะพอใจหรอกนะ อีกอย่างเทนเพิ่งกลับมาจากทีมชาติในช่วงแรกของยูโรเขาได้ลงเล่นตลอดแม้ว่าช่วงหลังเขาจะไม่ได้เล่นก็ตามเขามีเวลาหยุดน้อยมากและเขาเพิ่งกลับมานี่เพิ่งจะเป็นเกมลีกนัดที่สองของเราเท่านั้นเขายังมีเกมอีกมากมายผมต้องการให้เขาลงเล่นไปแบบสมบูรณ์ตลอดทั้งซีซั่นและที่สำคัญเลยเรามีตัวสำรองที่ยอดเยี่ยมอย่างคอนเนอร์แบดลีย์ ทั้งนี้อาร์เนอร์สล็อตกลายเป็นกุนซือคนใหม่คนแรกในรอบ สามสิบสาม ปีที่พา Liverpool เก็บชัยชนะในเกมลีกนัดเปิดสนามได้สำเร็จ สอง เกมติดต่อกันโดยเกมนัดต่อไป Liverpool จะต้องบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดทำศึกแดงเดือดกับแมนยูไนเต็ด Liverpool ปิดดีลแข้งใหม่รายแรกยุคอาร์เนอร์เซ็นสัญญา หก ปี Liverpool บรรลุข้อตกลงกับบาเลนเซียในการเซ็นสัญญาจอร์จี้มามาดัชวิลลีผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียมาร่วมทัพด้วยสัญญา หก ปีพร้อมจะเป็นแข้งใหม่รายแรกในยุคอาร์เนอร์สล็อต โดย Liverpool ภายใต้การนำทัพของสล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ยังไม่สามารถเซ็นสัญญากับนักเตะรายใดมาเสริมแกร่งได้เลยในช่วงซัมเมอร์นี้ล่าสุดมีรายงานว่าหงส์แดงบรรลุข้อตกลงในการเจรจากับบาเลนเซียเพื่อเซ็นสัญญาจอร์จี้มามาดัชวิลลีในด่านทีมชาติจอร์เจียมาเสริมทัพแต่จะเป็นการเซ็นสัญญาล่วงหน้าหนึ่งฤดูกาลแต่ดีลก็ยังไม่สมบูรณ์จนล่าสุดฟาบริซิโอ
แต่ ได้
โรมาโนผู้สื่อข่าวคนดังระบุว่า Liverpool
บรรลุ
ข้อตกลงในการคว้าตัวมามาดัชวิลลีมาเสริมทัพในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า โดยผู้เล่นจะอยู่กับบาเลนเซียไปอีกหนึ่งซีซั่นก่อนย้ายทีม
ต่อ
ทั้งนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าในด่านวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้จะมีค่าตัวอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร บวกโบนัสส่วนเสริมอีก ห้า ล้านยูโร พร้อมจะเซ็นสัญญายาว หก ปี และมีเงื่อนไขหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ในการขายครั้งต่อไป โดยมีภาพรายงานว่าในด่านรายนี้ได้เดินทางมาตรวจร่างกายกับ Liverpool แล้ว แค่เล็กน้อยแฟงชี้ความต่าง Liverpool ยุคคล็อปกับสล็อต โทมัสแฟงเฮดโค้ชเบรนท์ฟอร์ดชี้จุดแตกต่างของ Liverpool ระหว่างยุคของอาร์เนอร์สล็อตกับเจอร์กินคล็อป เดอร์บี้บุกพ่ายหงส์แดง ศูนย์ต่อสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งกุนซือชาวเดนมาร์กออกมายอมรับว่า Liverpool ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งแม้จะไม่มีการเสริมทัพ โดยหลังจบเกมเขาได้ออกมากล่าวว่า Liverpool ยังเป็นผู้เล่นชุดเดิมพวกเขาเล่นแบบเดิมมา แปด หรือ เก้า ปีแล้ว ไม่ใช่ผู้เล่นทุกคน แต่ก็หลายคน พวกเขายังมีคุณภาพที่น่าเหลือเชื่อ ในทุกพื้นที่ของสนาม ยังคงอันตรายในการประสานงานในเกมรุก พวกเขาทำได้สองประตูจากจุดนั้น มีบางจุดที่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ในโครงสร้างทีมและวิธีการสร้างเกม นั่นคือจุดที่แตกต่างจากเดิม โทมัสแฟรงก์กล่าว Liverpool เอาด้วย แมนซิตี้พร้อมขายนูเนสก่อนปิดตลาดซัมเมอร์นี้ มีหลายทีมรอสอย ฟุตบอลอินไซเดอร์ สื่อสายนักเตะชื่อดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมปล่อยตัวมาทิอุสนูเนส มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสออกไปในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ มาทิอุสนูเนสวัย ยี่สิบห้า ปี ย้ายจากวูฟแฮมตันมาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วด้วยค่าตัว ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ แต่แทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควร โดยฤดูกาลที่แล้วลงเล่นทุกรายการ ยี่สิบเก้า นัด เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงแค่ สิบเอ็ด เกม ทำไป ห้า แอสซิสต์ ส่วนฤดูกาลนี้มาทิอุสนูเนส มีชื่อเป็นสำรองทั้ง สาม นัด แต่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาแค่ สอง เกม โดยมีเวลาในสนามรวมกัน ยี่สิบแปด นาที และมีแนวโน้มว่าจะได้รับโอกาสน้อยลง หลังจากอินคายกุนโดกัน ย้ายจากบาร์เซโลนา กลับมาแมนซิตี้อีกครั้ง และยังมีโรดลี มาเตโอโควาซิส เป็นคู่แข่งอีก โดยล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าแมนซิตี้ตั้งค่าตัวมาทิอุสนูเนสไว้แล้วที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ เนื่องจากยังเหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบแปด โดยพร้อมรับฟังข้อเสนอทางการย้ายทีมแบบถาวร หรือแม้แต่ข้อเสนอยืมตัว ขณะที่ Daily Express เปิดเผยว่ามาทิอุสนูเนสได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก ทั้ง Liverpool เชลซี นิวคาสเซิลยูไนเต็ด เวสต์แฮมยูไนเต็ด และเอเวอร์ตัน ซึ่งหากเจ้าตัวแสดงความต้องการว่าอยากย้ายทีม คาดว่าแมนซิตี้น่าจะไม่ขัดขวาง หากเลิกกัน โรนัลโดการันตีแฟนสาวรับเกือบ สี่ ล้านบาทต่อเดือน คริสเตียโน โรนัลโด ซูเปอร์สตาร์ลูกหนังทีมชาติโปรตุเกส การันตีรายได้ให้กับจอร์จิน่า โรดริเกซ แฟนสาวว่าจะได้รับเงินจำนวน แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ ราว สามจุดเก้าเก้า ล้านบาทต่อเดือน หากพวกเขาต้องแยกทางกัน โดยปัจจุบันโรนัลโด ซึ่งค้าแข่งอยู่กับอัลนาเซอร์ ทีมในศึกซาอุดิอาระเบีย ถือเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ ทั้งในและนอกสนาม โดยปัจจุบันเขามีรายได้สุดท้ายจำนวน สี่ร้อยหกสิบสาม ล้านปอนด์ ราว สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท รวมทั้งการรับทรัพย์จากต้นสังกัดปัจจุบันจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ ราว แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทต่อปี รายงานจากนิตยสารชั้นนำในแดนฝอยทองระบุว่า โรนัลโดได้ทำข้อตกลงกับจอร์จินา ซึ่งให้กำเนิดลูกสองคนจาก ห้า คนของโรนัลโดจะได้รับการการันตีรายได้จำนวน แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อเดือน หากต้องแยกทางกัน โดยข้อตกลงนี้ทำขึ้นหลังจากที่เธอให้กำเนิดอาลาน่ามาตินา เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเจ็ด โดยไม่ใช่แค่เงินเท่านั้นที่จอร์จีนาจะได้รับ เพราะถ้าหากทั้งสองคนเกิดแยกทางกัน เธอยังได้บ้านที่ทั้งคู่เคยอยู่ด้วยกันในกรุงมาดริด ซึ่งโรนัลโดเคยซื้อเอาไว้เมื่อปี สองพันสิบ สมัยที่ยังเล่นให้กับเรอัลมาดริด โดยพวกเขาเพิ่งจะพาครอบครัวไปพักผ่อนก่อนและหลังทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทั้งนี้โรนัลโดกับจอร์จีนาอยู่กินกันมานาน แต่ทั้งสองคนยังไม่มีวี่แววว่าจะลั่นระฆังวิวาห์แต่อย่างใด